โอ้ยสวยอ่ะ หลอดมันหมุนตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่ ถามมาก
ลุ้นลุ้นลุ้น
ก็จะได้เห็นเสาเข็มของจริงของตึกใบหยกจากสีแดงอยู่ทางด้าน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกินบุฟเฟ่ต์ทุเรียนที่ตึกใบหยกเนาะ ก็ ฝนตก วันนี้ไม่ว่าที่ฝนตก ตกหนักเลยนะคะ มีคุณยายแล้วก็มีคุณแม่นะคะ คุณแม่กำลังออกจากบ้าน ก็ไปเลยสายแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ninenior Channel นะครับวันนี้ก็จะมากินบุฟเฟ่ต์ทุเรียนกันก็ จริงๆก็ตอนนี้คือเราสตาร์ทกันที่ตึกใบหยกแล้วตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สิบแปดนะครับแล้วก็ พอเข้ามาถึงใช่ไหมเราก็จะมา login วิธีการจองง่ายมากเลยนะทุกคนคือเราจองแค่ ผ่านเว็บไซต์แล้วก็จอง รอบวันจองวันด้วยนะใช่แล้วก็พอมาถึงปุ๊บมาถึงชั้นที่สิบแปดแล้วก็ขึ้นลิฟต์มานะแล้วเสร็จแล้วก็ พอขึ้นมาที่นี่ใช่ไหมเราก็จะเจอกันล็อบบี้แล้วก็ไป login อะไรเอ่อไปเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เราจะได้มาคือ wristband กับบัตรอันนี้ซึ่งเราก็จะไปกินกันที่ชั้นที่เจ็ดสิบห้านะ ใช่ก็ ไม่มีอะไรละ
พอมาถึงตึกใบหยกแล้วนะคะ เราก็มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะคะ และเราก็จะได้
Wristband
ได้ wristband ตัวนี้นะคะ ตามรอบ ตามรอบของเรา
เซ็นชื่อรับบัตรได้เลยค่ะ
อันนี้ เซ็นชื่อรับบัตรนะคะ confirm จากการจอง
ที่เรียกขึ้นลิฟต์ตามบัตรคิวสีชมพูนะคะ ขอบคุณค่ะผู้หญิงนั่งรอด้านหลังได้นะคะ น้ำดื่มได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ wristband มาแล้วก็ติดให้เรียบร้อยเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยอ๋อแล้วก็มันจะมีเป็นรอบเราจะจองรอบได้มันมีทั้งหมดห้ารอบแล้วมันเปิดปีละครั้งแล้วก็จะเราอะจองไว้ที่รอบรอบที่สามก็คือเวลาบ่ายโมงยี่สิบถึงบ่ายสองกว่าๆเราก็ต้องเอาบัตรสแตมป์ไปสแตมป์ด้วยเพราะเราจะได้จอดฟรี ใช่แล้วก็มาก็ได้อันนี้แล้วก็ขึ้นไปกินเดี๋ยวรอเขาเรียก เราได้คิวที่สิบเอ็ดตอนนี้ สิบสองห้าสี่ ก็รอไปก่อน ไม่มีอะไรเดี๋ยวพาขึ้นไปจ้า
ฉันพูดไม่เก่งเหรอ มันโหลดคลิปนาน
คลิปนี้ชั่วโมงหนึ่ง ไม่คลิปชั่วโมงหนึ่ง
มันโหลดคลิปนานกว่าฉันจะ
เออไม่เป็นไรชั่วโมงหนึ่ง
ฉันเป็นคนดึงคลิปไปตัดค่ะ
เออ ไม่ไม่ใช่โซนปะ
วอกวี วอกวี ไปยืน เนี่ยได้ปกคลิปแล้วเนี่ย ใช่
มีใครมาบ้างคะวันนี้ วันวันนี้มีใครมาบ้างคะเรามากันทั้งหมดห้าคน อ่ะไปแพนไปมีคุณยาย คุณยายจวบ คุณยายโหย
ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมบัตรนะครับ ไปโฟกัสในอยสิโฟกัส เอ่อเตรียมบัตรอันนี้นะครับ ไปสแกนแล้วก็ขึ้นลิฟต์นะครับ เย่สีลิฟต์สวยมาก
ทั้งหมดห้าท่านนะคะลูกค้า
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลูกค้าออกชั้น เจ็ดสิบห้า ได้เลยนะคะ
เรียบร้อยครับ
คุณลูกค้าเรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ รบกวนเตรียมบัตรรับประทานอาหารให้ด้วยนะคะ มาด้วยกันต่อแถวเดียวกันได้เลยค่ะ รบกวนขอบัตรรับประทานอาหารค่ะ ต่อได้สองแถวเลยค่ะ ทางนี้ได้เลยค่ะ ขออนุญาตรับประทานอาหารค่ะ สองแถวได้ค่ะคุณลูกด้วยการต่อแถวเดียว ลูกค้าทุกคนตามพนักงานไปที่โต๊ะค่ะ เข้าได้สองแถวค่ะ
ต้อง
ถามว่า
ลุ้นลุ้นลุ้น อ่า
อาหารในแต่ละ station รับประทานต่อได้จนกว่าจะหมดรอบเวลานะครับผมก็ซึ่งในรอบนี้เวลาครับคุณลูกค้าสามารถไปรับชมได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับโดยจุดชมวิวชั้น เจ็ดสิบเจ็ด นอกจากจะเป็นจุดชมวิวแล้วก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ของโรงแรมด้วยให้คุณลูกค้าได้ไปรับชมข้อมูลของชั้นชั้น แปดสิบสี่ มี Viewpoint พื้นหมุนอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาให้คุณลูกค้าได้ชมวิวกันแบบ open air กันได้
ไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหมขึ้นไปหาข้างบน
อันนี้เสาเข็ม เสาเข็มประโยค
เขาขึ้นมาทำไม
เสาเข็มแบบจริงๆอ่ะ
อะไรอยู่แคนย่าเลย วิ่งขึ้นตึกใบหยกเหรอ ขึ้นทำไมอ่ะ มันหมุนละ โอ้ยสวยอ่ะ หลอดมันหมุนตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่
มันจะหยุดหมุนก็ต่อเมื่อตอนที่เรา ไอ้นี่ มันจะ
น้องอ้วน น้องอ้วน
สวยอ่ะ ลมเย็นเย็นใช่อุ้ยใช้เวลา ใช้เวลาใกล้ๆกันเลย ใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาทีกันหมดเลย
ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ก็วันนี้เอาใหม่ปิดใหม่เถอะ ตอนนี้เราก็กินข้าวทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปชมวิวอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นั่งกันหูอื้อ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ใครที่แบบว่าเห็นเรากินพาไปนู่นไปนี่อะไรทำกิจกรรมครอบครัวก็ กดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะช่วงนี้ปิดเทอมกันแล้ว ใช่ ก็จะถ่ายเรื่อยๆแล้วกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิยายผม บ๊ายบาย